วันนี้คุณครูเหมียวและคุณครูเกตก็จะมาสอนเด็กๆในเรื่องของอาหารหลักห้าหมู่ค่ะ เอ๊ะแล้วอาหารหลักห้าหมู่เนี่ยมีอะไรบ้างนะ งั้นพวกเราไปเรียนรู้เรื่องอาหารหลัก
หนึ่ง สอง สาม สี่
ข่าวกล่องอยู่ในข่าวกล่องอยู่ในอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกาย
ฉันสามารถนับเลขได้ เธอจะมานับกับฉันไหม
พร้อมนะคะ เลขที่สองน้องการ์ตูนค่ะ เลขที่สามน้องเก๋าค่ะ เลขที่สี่น้องไม้ค่ะ
KruDa พาเด็กๆมาอยู่ที่หน้าตึกอนุบาลของเราแล้วนะคะเดี๋ยวเราเดินเข้าตึกพร้อมๆกันดีกว่าค่ะมาเลย พอเดินเข้ามาในตึกนะคะเด็กๆก็จะเจอกับตู้ใส่กระเป๋าและที่นอน
เราจะไม่วิ่งเล่นบนอาคารเรียนนะคะ เพราะจะทำให้เกิดอุบัติเหตุค่ะ ข้อสอง เราจะไม่นำอาหารมารับประทานในห้องเรียนหรือบนอาคารเรียนนะคะ เพราะจะทำให้เลอะเทอะ แล้วก็จะมีมด
นั่นก็คือการสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าการสวมแมสแต่เอ๊ะอุ๊ยKruDa ยังไม่ได้สวมเลยแป๊บหนึ่งนะคะเด็กๆKruDaขอสวมแมสก่อนนะ เด็กๆก็สวมเหมือนKruDaนะคะโอเคเราสวมแล้วค่ะเราปลอดภัยจากโรคโควิดค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลย
เก็บรองเท้า
ค่ะสำหรับ มุมต่อไปนะคะ ก็เป็นมุมชั้นวางรองเท้านะคะ เวลาเด็กๆมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็เอารองเท้าของเด็กๆนะคะ ไปวางไว้ที่สัญลักษณ์ของตัวเองนะคะ โดยสัญลักษณ์แต่ละสัญลักษณ์ก็จะมีหลัก
ค่ะมุมต่อไปนะคะเด็กๆก็คือมุมที่ไว้กระเป๋ากับที่นอนนะคะ เวลาที่เด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆก็ดูว่ามาดูที่ช่องนะคะว่า มีสัตว์ชนิดไหนอยู่ที่
หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เด็กๆคะ ตอนนี้เราหายตัวมาที่ไหนไม่รู้แต่มีผู้ชายคนนี้ค่ะตาเขาเป็น
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำของใช้ส่วนตัวค่ะ อันดับแรกค่ะปายาแปรงสีฟันค่ะ อันดับที่สองแก้วน้ำค่ะ อันดับที่สามผ้าเช็ดหน้าค่ะ อันดับที่สี่ที่นอนค่ะ หนูชื่อ นัฐการใจปุณค่ะ อยู่ห้องครูลาค่ะ ที่ก็บอกว่าเป็นวิธีการเราที่มันการก็